ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะฮะ จะมาสอนท่านผู้ชมนะฮะ รักษาตัวเองนะครับ จากอาการเอ็นหัวไหล่ฉีกนะฮะ เอ็นหัวไหล่ฉีกนะครับ เอ็นหัวไหล่ฉีกเนี่ยมันจะเกิดจากอาการเอ้ยเกิดเกิดจากการหกล้มนะส่วนมากอ่ะมันจะเกิดจากการหกล้มนะฮะแล้วเอามือไปค้ำไว้ตอนล้มน่ะมือจะค้ำนะฮะพอค้ำปุ๊บมันจะกระแทกครับพุ่งขึ้นไหล่นะฮะ ทำให้เอ็นหัวไหล่มัดเนี่ยนะมันฉีกฮะทำให้เราปวดมากเลยนะปวดทรมาน มันจะปวดมากๆก็ตอนที่เรานอนนะครับท่านผู้ชมนอนแล้วตื่นขึ้นมา จะนอนตะแคงนอนหงายก็ช่างอ่ะผมมันจะปวดมากเลยตอนนั้นอ่ะบางทีก็ ตื่นขึ้นมาเลยเพราะปวดนะครับ โคตรทรมานนะถ้าใครเป็นหนักๆจะขยับไม่ได้เลยนะจะอยู่นิ่งๆอย่างนี้นะฮะ อยู่นิ่งเลยนะครับ พอผ่านไปนานๆเข้าไปหาหมอแล้วหมอก็จะ ให้ยามานะครับแล้วก็ทำการบำบัดแต่บางคนบำบัดไม่ได้มันปวดจริงๆนะฮะ ก็ต้องแข็งทื่อไว้งั้นนะกินยาถ้าคุณไม่ขยับไม่บำบัดเลยนะครับ มันจะขยับไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะอย่างเช่น เราจะยกเนี่ยผมเป็นอยู่นะฮะแล้วผมรักษามาระยะนึงแล้ว เนี่ยครับเราจะยกอย่างนี้ไม่ได้ตอนแรกผมยกไม่ได้เลยนะฮะผมได้แค่นี้ครับ ได้แค่นี้ครับได้แค่นี้ฮะ แต่วันนี้ผมได้ขนาดนี้แล้วก็ไปได้อีกนะแต่ได้แค่นี้ครับ ได้ขนาดนี้ฮะ นี่ก็ปวดละ เพราะผมก็ทำมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็มันก็เห็นผลมากเลยครับตอนนอนตื่นขึ้นมาเนี่ยมันไม่ค่อยปวดแล้วครับสบายขึ้นนะฮะ อ่ะดูวิธีรักษานะครับ มันจะเป็นท่าห้าท่าครับท่านผู้ชมทำแล้วแม่งดีจริงๆโคตรดีเลยนะฮะใครก็ตามที่อยากจะกินยาไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยก็ได้นะครับยาแก้อักเสบยาคลายเส้นยา อะไรก็ตามที่หมอให้มานะกินไปด้วยแล้วก็ทำท่านี้ไปด้วยดีมากครับห้าท่านะครับ ท่าที่หนึ่งนะฮะท่าที่หนึ่งครับให้ท่านผู้ชมนะฮะ ค่อยๆยกแขนข้างที่เป็นขึ้นมานะครับโดยที่เอาอีกข้างหนึ่งนะฮะล็อกไว้ฮะนี่ครับยกขึ้นมาแล้วก็ล็อกไว้ครับ ติดลำตัวอย่างนี้ฮะให้มันปวดตรงนี้ได้นะครับ สามสิบวินาทีครับล็อกไว้ พอครบสามสิบค่อยๆปล่อยลงนะฮะเอามือลูดลงมาครับค่อยๆจับปล่อยลงมาครับ ท่าที่หนึ่งนะฮะ ง่ายๆเลยนะครับแต่มันจะปวดหน่อยนะตอนทำอ่ะ ท่าที่สองท่านผู้ชมท่าที่สองนี่ก็คือ ทุกคนนะจะต้อง เจ็บแน่นอนฮะเวลาทำเพราะว่าเอ็นหัวไหล่มัน มันแย่อยู่แล้วนะมันรวมไปถึงกล้ามเนื้อด้วยเพราะกล้ามเนื้อมันโดนกระแทกมันจะหดเลยนะฟุบ ทำให้ปวดตอนนี้เราจะคลายทั้งกล้ามเนื้อนะฮะแล้วก็รักษาเอ็นหัวไหล่ไปด้วยนะครับอันนั้นท่าที่หนึ่งไปแล้วนะครับท่าที่สองท่านผู้ชมเราจะต้องใช้ มือนะทั้งสองข้างไพล่ไปที่หลังครับแล้วสมมติผมเป็นข้างซ้ายเนี่ยนะก็เอามือข้างขวาจับไว้ครับแล้วก็ดึงออกไปจากลำตัวให้มากที่สุด นี่ฮะดึงออกไปอย่างเงี้ยสามสิบวินาทีนะฮะ ค้างไว้ พอครบสามสิบวินาทีก็ปล่อยฮะ มากที่สุดนะบางคนก็ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะค่อยๆทำไปตอนนี้ตอนแรกผมได้แค่นี้ฮะตอนนี้มันไปขนาดนี้แล้วถือว่าดีมาก ก็ปล่อยนะฮะ ท่าที่สองนะครับท่าที่สามครับ ให้ท่านผู้ชมนะฮะเอามือจับ หรือไว้กับพาดโต๊ะก็ได้ครับแล้วก็ถอยหลังไปเรื่อยครับถอยไปเรื่อยครับให้มันตรงนี้ ให้มันตรงนี้ครับ สามสิบวินาทีครับ ทุกท่าเนี่ยสามสิบวินาทีหมดนะ อย่ากั้นลมหายใจนะ ค้างไว้ครับสามสิบ จะจับหรือว่าจะพาดโต๊ะอะไรนะครับ ก็ลงไปครับ ก็ครบก็พอครับท่าที่สามนะฮะ ท่าที่สี่ยากหน่อยท่านี้ยากเลยนะให้ผู้ชมเอามือประสานกันนี้ครับ มือข้างที่แข็งแรงก็พยายามประคองมือข้างที่เจ็บไว้นะฮะแล้วก็ชูขึ้นไปครับ ทั้งสองข้างอะไอ้เนี่ยโอ้โหโอ้ยเจ็บเทเรา ขึ้นไปอย่างเงี้ย สามสิบวินาทีครับ ให้ติดติดหูจะดีมากนะครับ พอครบสามสิบวิปุ๊บก็ค่อยๆลูดลงมาครับโดยใช้มือข้างที่แข็งแรงประคองลงมาอย่างเงี้ย ก็ปล่อยลงไปนะครับ สี่ท่าไปแล้วนะฮะ ท่าที่ห้านี่สำคัญเลยนะฮะให้ท่านผู้ชมนะครับ ควงไหล่ครับ ตั้งท่าให้มั่นครับนี่ครับให้พื้นที่ตรงนี้มันว่างนะครับแล้วก็ควงแบบนี้ครับ ควงสามสิบครั้งนะครับ ควงไปเลยครับ สามสิบ นับไปครับ นับให้ครบสามสิบครั้งนะฮะควงไปด้านหนึ่งครบแล้วก็หยุดนะฮะหยุด ช้าๆหยุดเสร็จปุ๊บควงกลับนะครับสามสิบเหมือนกัน ปวดหน่อยนะ ปวดก็ต้องอดทน ให้ครบสามสิบนะครับควงไปครับ คือก้มไปกับพื้นนะแล้วก็ควงให้เป็นวงกลมไว้ให้ไหล่เป็นตัวควงครับ พอครบสามสิบก็หยุดนะครับหยุด ช้าๆนะฮะ ครบแล้วห้าท่านะฮะถ้าทำตามนี้นะฮะ อาการจะดีขึ้นเรื่อยๆนะผมแม่งดีขึ้นเรื่อยๆเลยตอนแรกผมทรมานมาก โคตรทรมานเลยเวลานอนมันหงุดหงิดปวดอะทำอะไรเนี่ยจะยกของเหมือนเดิมยกไม่ได้นะปื๊ดปวด เอื้อมไปจะไปหยิบไม่ได้นะปวดแต่ตอนนี้ได้ละเอื้อมไปหยิบได้นู่นนี่นั่นได้แต่เพียงแต่ว่ายังยืดไม่สุด นะยังยืดแบบว่า อย่างเงี้ยไม่สุดต้องใช้แขนข้างช่วยยืด แต่มันก็เริ่มได้ละ นี่ทำมาไม่นานนะดีขึ้นเลยครับเห็นผลชัดเจนนะใครที่เป็น เอ็นหัวไหล่ฉีกนะก็นำท่านี้ไปปฏิบัติ ประมาณเดือนหนึ่งอะดีขึ้นเลยบางคนก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็ดีแล้วนะครับ ถ้าจะกินยาควบคู่ไปด้วยก็ได้นะครับ มันมีวิธีรักษาสองแบบนะหนึ่งกายภาพบำบัดนะครับสองผ่าตัดนะครับซึ่งผ่าตัดเนี่ย ไม่อยากผ่าเนาะเพราะว่ามันไม่มีใครอยากผ่าตัดหรอกเนาะแต่วิธีนี้มันดีนะฮะมันดีมันสามารถรักษาได้ด้วยตัวเอง เราก็ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ฝากท่านผู้ชมด้วย อย่าลืมนะฮะกด ไลค์กดแชร์เพื่อที่จะให้ผู้อื่นได้เห็นคลิปนี้นะจะได้มีประโยชน์นะครับช่วยช่วยเหลือกันไปนะครับกดติดตามนะสำคัญมากเลยนะ กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่ในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะสำหรับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับวันนี้เอ็นหัวไหล่ฉีกครับได้ผล สุดยอดฮะดีมากๆเลยนะฮะ ดีมากๆเลยนี่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม